เรื่องราวน่าฟัง เรื่องราวน่าดู มาฟังมาดู นิทานตื่นนอน
สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน เช้าวันนี้ยานิดนำหนังสือเรื่องไผ่น้อยธรรมดามาอ่านให้เด็กๆฟังกันนะคะ ก็เป็นหนังสือที่คุณตาพีรพลธนพานิชเพื่อนรักของยานิดเขียนไว้เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองค่ะ จัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ปลาตะเพียน เขาพิมพ์ไว้ สองพัน เล่มเท่านั้นนะคะ นี่ก็สามสิบสองปีมาแล้ว นานมาก และหนังสือเล่มนี้ก็เก่ามากจริงๆยานิดไม่รู้ว่าตอนนี้จะยังมีหนังสือ เอ่อ เรื่องไผ่น้อยธรรมดานี้เหลืออยู่ในโลกนี้กี่เล่มนะคะ ไผ่น้อยธรรมดาเนี่ยเขาเล่าเรื่องของตัวเองเป็นคำร้อยกรอง ที่น่ารักมากค่ะ ยานิดอ่านแล้วก็อดที่จะหลงรักเจ้าไผ่น้อยไม่ได้ ก็เลย อยากจะให้เด็กๆได้ ฟังกัน อ่า ก่อนที่จะอ่านหนังสือเล่มนี้ให้เด็กๆฟังขออนุญาตดื่มน้ำให้สมองสักแก้วหนึ่งนะคะ เพราะว่าเรานอนหลับกันมาทั้งคืน แต่สมองไม่ได้หลับด้วยนะคะ สมองยังทำงานอยู่ แล้วก็ไม่มีใครให้อาหารสมองด้วยน้ำกันเลย เช้าวันนี้ ดื่มน้ำให้สมองกันหน่อยนะคะ เด็กๆคะ มาดื่มน้ำด้วยกันค่ะ อ่า สดชื่นจริงๆ ยานิดพร้อมที่จะอ่านนิทานเรื่องไผ่น้อยธรรมดาแล้ว เด็กๆคะ เรามาตั้งใจฟังไปด้วยกันนะคะ ในป่าเบญจพรรณ มีพันไม้ใหญ่น้อย นับร้อยนับพัน พ่อแม่พี่น้องของฉัน ต่างเกิด โต ตาย ที่นั่นเสมอมา ฉันเป็นพืชตระกูลหญ้า แต่ต้นโตกว่า เลยเรียกกันว่าไผ่ ญาติพี่น้องมากหน้า มีหน้าตาแตกต่างกันไป บ้างใบเล็ก บ้างใบใหญ่ บ้างเป็นพุ่ม บ้างเป็นกอ แต่ล้วนตั้งลำแบ่งข้อ แตกหน่อที่ตา เขาว่ากันว่าฉันคล้ายผู้หญิง ดูดูก็จริง เพราะฉันอ่อนไหว ฉันชอบร้องเพลง ฉันชอบลู่ลม เป็นเหมือนม่านเหมือนพรม ช่วยกันห่มไม้ใหญ่ ถึงคราวฟ้าพิโรธ ลงโทษป่าด้วยไฟ ฉันก็คอยผสม ระเริงลมเต็มที่ ที่ฉันทำอย่างนี้ เธอคงว่าไม่ดีใช่ไหม แต่ที่จริงฉันทำเพื่อไม้อ่อน เขาอ้อนวอนขอเติบใหญ่ ฉันจึงต้องเปิดป่า ให้ใบหญ้าได้ระบัด เป็นโรงอาหารของสัตว์นานา เมื่อฉันยังเล็ก เขาเรียกกันว่าหน่อ ใครต่อใครชอบขอ เอาไปเป็นอาหาร ครั้นพอเติบใหญ่ ขึ้นมาได้สักหน่อย พวกสัตว์เล็กสัตว์น้อย ก็เฝ้าคอยรุกราน เล็มใบอ่อนเป็นอาหาร เรื่อยมา กระทั่งโตเต็มวัย พอเป็นที่อาศัยของวิหกนกกา พวกชาวบ้านชาวป่า ก็พากันมาขอ ตัดลำเป็นกอกอ โค่นกันเป็นป่าป่า เขาเห็นฉันมีค่า เลยต้องแข่งกันฆ่า แข่งกันฟัน เอาผิวไปจักต่อ เอากระบอกไปใส่น้ำ บ้างก็เอาไปหลาม เอาไปรอง เอาไปเหลา ทำเครื่องใช้จักสาน ใช้สร้างบ้านก็ยังมี บ้างทำเครื่องดนตรี ทั้งเครื่องสีตีเป่า บ้างก็เรียงร้อยรัด มัดเป็นรั้วเป็นสะพาน ขุดเป็นร่องน้ำผ่าน เรือกสวนไร่นา ใจฉันน่ะอยากจะให้ แต่ก็อยากได้ยินคำว่า พอ เคยเห็นใจกันบ้างไหมหนอ หากฉันถูกขอไปจนหมด ป่าก็จะแล้งรันทด สัตว์ก็จะอดอาหาร ไม้น้อยจะพากันขาดแม่ ไม้แก่จะขาดเพื่อนบ้าน พื้นดินอาจเป็นแดนกันดาร ต้องเดือดร้อนรำคาญ ทั้งชาวบ้านชาวเมือง หากไม่มีใครมาขอ ฉันอาจยืนกออยู่ได้หลายปี กว่าถึงวันที่ฉันต้องตาย ผิวของฉันเริ่มสาก รากของฉันเริ่มคลาย เมล็ดร่วงหล่นหาย กลายเป็นขุยให้ไก่กิน ทั้งนกยูง ไก่ฟ้า กระทาดง ต่างลืมหลงรวงรัง ไผ่ตายขุยแต่ละครั้ง แหล่งอาหารลานตา จนถึงเวลาจาก ฉันบอกฝากกับขุนเขา เพื่อนเก่าทุกแนวไม้ ใต้รากที่ฉันยืนอยู่ โพรงรูที่อาศัยเป็นถิ่น ขอกลายกำเนิดเป็นปุ๋ยดิน เป็นแหล่งหากินของฝูงสัตว์ เพื่อชีวิตได้เติบใหญ่ เพื่อพฤกษ์ไพรได้ยืนหยัด กว่าไผ่น้อยจะระบัด แตกหนออีกครา นี่แหละชีวิตฉัน ไผ่น้อยธรรมดา ต้นไผ่นี่ช่างเป็นต้นไม้ที่ให้ประโยชน์มากมายกับเพื่อนต้นไม้ด้วยกัน และก็ให้ประโยชน์กับสัตว์น้อยใหญ่ด้วย แต่ที่ให้ประโยชน์มากที่สุดก็คือให้กับมนุษย์อย่างพวกเรานี่แหละค่ะ ย่านิดอยากจะให้เด็กๆลองไปค้นคว้าเรื่องราวของต้นไผ่กันต่อนะคะ เด็กๆจะพบว่าในโลกนี้มีไผ่มากมายหลากหลายชนิดให้เด็กๆได้ทำความรู้จักกัน ย่านิดหวังว่าเด็กๆจะรู้สึกรักและอยากให้โอกาสกับต้นไผ่ได้เจริญเติบโตอยู่บนโลกใบนี้ตลอดไป ก่อนจากกันวันนี้นะคะ อย่าลืมค่ะ อย่าลืมดื่มน้ำ เพิ่มพลังให้ร่างกาย และเติมพลังให้สมองกันบ่อยๆนะคะ แล้วพบกับย่านิดใหม่ค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ